ก็จะมาใส่คิ้วกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นคิ้วแบบ ล่างๆเป็นเหมือนเปลือกตาเออ ผมจะให้ตัวละครนี้แบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเศร้านะเนี่ยสงสังเกตว่าก่อนที่จะลงภาพอ่ะ เราจะงงกับอารมณ์ตัวละครเว้ยเนี่ย อารมณ์ไหนกันแน่วะเออแบบ จะเศร้าหรือจะมือหรือจะเออหรืออะไรงงนะครับ พอผมใส่คิ้วเข้าไปท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ผมใส่คิ้วเข้าไป เออถ้าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นเป็นแบบคิ้วแบบที่ลงสีดำข้างในนะจะเหมือนแบบภาพแรกแหละ แต่ว่าจะเป็นลงสีดำข้างในนะ เพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์มันเด่นขึ้นอ่ะนะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลย นี่ เห็นไหมจะสังเกตว่า ตัวละครมีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความ เป็นเศร้าอ่ะเหมือนมีความเศร้าแบบเอ้ยแบบผิดหวังอ่ะเออแบบ มาแค่คิ้วเพิ่มคิ้วมา ผมว่ามันมหัศจรรย์มากเลยในการแบบวาดอารมณ์ตัวละครเออปะคิ้วมันทำแบบ